โอเคครับ วันนี้จะมารีวิว หูฟังเพิ่งได้มาใหม่เมื่อเช้าครับ ทดลองเรียบร้อยเลยรีบเอามารีวิวให้เสร็จก่อนเพราะว่าอาทิตย์นี้อาจจะมีหลายอันครับ อธิบายก่อนเลย ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินมาอยู่ครับ มันมียี่ห้อของมันครับ i7 i8 i9 i11 i12 อันนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่า i13 Pro แล้วกันครับ ก็เลียนแบบ อันที่คุณ ทำคล้ายๆแล้วกัน อันที่คุณก็รู้ครับ AirPods Pro ผมเริ่มจากตัวกล่องเลย พลาสติกก็เหมือนกันกับทุกรุ่นครับ เหมือน i11 i12 i อะไรต่างๆที่เป็น i อยู่ครับ เหมือนกัน บอกก่อนว่ามีสีหลายสีครับตามนี้ครับ น่าจะมีตามนี้ อันนี้ก็คือตึกกล่องบอกแล้วว่านี่คือสีขาว ผมเลือกสีขาวมันดูดีดีไหนๆจะมาลองเปรียบเทียบกัน ขั้นต่อไปครับผมให้ดูตัวหู นี่ครับ ตัวหู แจ้งก่อนนะมันดูเหมือนลีลีนะแต่ผมอธิบายก่อนนะ อันนี้คือหูฟังไอ้จุกยางของ AirPods Pro ครับมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะจุกยาง AirPods Pro มันจะเป็นลีลีข้างในครับ ส่วนอันนี้มันเป็นแค่จุกเหมือนจุกยางปกติหูฟังจากจีนทั่วไป ประมาณนี้ครับเดี๋ยว จุกยางทั่วไปอะครับ หาซื้อได้ นี่ครับจุกยางทั่วไปใส่ได้ โอเคนะครับ แต่มันไม่สามารถจะใส่ของ AirPods Pro ได้นะผมขี้เกียจแกะกล่องออกมาใส่ให้ดูมันใส่ไม่ได้ บอกเลย โอเคนะครับ นี่คือเรื่องจุกของมันแล้วมันไม่ได้มีหลายอันนะครับจุกในกล่องมีอันเดียว มีชุดเดียวครับ ลืมบอกไปครับราคาซื้อมาถ้าใน Lazada ก็มี100กว่าบาทเกือบ200รวมส่งครับหรือ200ไม่เกิน250อยู่ช่วง เนี้ยประมาณนี้ครับ200ถึง250แล้วกัน ถ้าใครอยากได้ก็ลองฟังผมให้จบก่อนนะแล้วอยากซื้อก็ค่อยว่ากัน นี่คือ ลักษณะพลาสติกก็เหมือนกันกับทุกรุ่นนั่นแหละครับ แต่อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับไอ้ที่เป็นรีบๆคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้านี่คือหูครับคุณใส่เข้าไปในหูเสร็จแล้วคุณจะต้องจับช่วงบนหรือช่วงยังไงก็ได้ครับเวลาขยับหูหรือดึงหูออก ถ้าคุณไปจับเนี่ยครับอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้ตัวที่เป็นตัวทัชเนี่ยครับ มันใส่ไปในหูอะต้องจับอย่างเงี้ยดึงออกยากอยู่ทีเดียวครับแต่มันจะไปโดนคอยจะไปโดนไอ้ตัวทัชเนี่ยครับ ผมก็เลยว่าการใส่นี่แบบแม่ จะว่าสะดวกก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้ครับข้างหลังไม่มีนะมีแต่ข้างหน้า โอเคครับพูดเรื่องเซ็นเซอร์เสร็จแล้ว ก็ต้องขอพูดเรื่อง เนี่ยครับมันมีสองฝั่ง โอเคนะครับเห็นนะ พอพูดเรื่อง เรื่องตัวนี้ครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปผมจะอธิบายอย่างนี้ แบตเตอรี่ครับ ใช้พร้อมกันทั้งสองข้าง ได้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกินนี้ครับ ใช้ทีละข้างก็คงจะมากกว่านี้ ไม่เกิน10 นาที ประมาณนี้ครับ อันนี้คือตัวแบตมัน กล่องเขาเคลมว่าชาร์จประมาณ2 ชั่วโมงครับ ตามคู่มือนะครับ ส่วนเวลาทัชครับ ทัชหนึ่งครั้งก็คือรับสายหยุดเพลง เหมือนกันกับทุกๆหูทั่วๆไปครับ กดสองครั้งคือเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าและข้างหลังครับ กดสามครั้งอ่ะในโบรชัวร์มันบอกว่าจะเพิ่มเสียง ซึ่งผมทดลองแล้วมันก็ทำอยู่พักมันก็ไม่ได้ทีครับเพิ่มเสียง ก็เลยว่า มันคงใช้ไม่ได้ เพิ่มจากมือถือง่ายกว่าครับ ผมอธิบายอย่างนี้เลยง่ายดี แล้วก็ถ้ากดค้างไว้ เช่นอย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ในหูครับปุ๊บเราจับค้างแค่นี้แค่นี้จับค้างแค่นี้ครับ ไม่ได้แตะไม่ใช่แตะจับค้างแค่นี้ดึงออก มันจะเรียก Siri ครับ หรือก็เรียก Google ก็แล้วแต่ไปครับ มันก็นี่คือระบบของมัน ตัวกล่องนะครับ ผมอธิบายตัวกล่องไปแล้ว เปิดฝากล่องปุ๊บ เชื่อมต่ออัตโนมัติยังไม่ได้บอกเปิดฝากล่องปุ๊บ ถ้าเราเปิดบลูทูธอยู่เชื่อมต่ออัตโนมัติครับ ต่อไปครับไอ้เรื่องเสียงเพลงผมขอพูดทีหลัง ต่อไปครับ ขอพูดเรื่องการโทรเข้าโทรออกครับ ผมได้ยินชัดนะ ผมลองโทรไปหาน้องที่อยู่ที่กรุงเทพแต่น้องเขาว่าเขาได้ยินเสียงได้ยินชัดอยู่แต่ไม่ค่อยดังมากอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ดังมือถือสุดด้วยสำหรับผมดังสุดนะครับ ก็ถือว่าได้ยินชัดเจนครับ ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ย้ำครับ200นะครับ ผมซื้อมาแล้วก็อธิบายอย่างนี้ก่อนว่า เรื่องการเชื่อมต่อสัญญาณทั้งสองข้างทั้งสองข้างใช้พร้อมๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง การคุยโทรศัพท์ เดินห่างมือถือประมาณสัก8 เมตร ไม่เกิน10 เมตรเนี่ยครับ ไม่มีหลุดนะครับ ผมบอกก่อนเลย ไม่มีหลุด ไม่มีสัญญาณกุลุกกักกุลักอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถือว่าการเชื่อมต่อสัญญาณกับมือถือ ด้วยกับตัวมันเอง2ตัวกับมือถือเนี่ย ผมถือว่าเขาทำได้ดีครับถ้าซื้อมาคุยโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ก็โอเคครับ ส่วนเรื่องต่อไปครับ เรื่องเสียงเพลง ผมบอกเลยผมขอพูดเลยแล้วกันว่าเสียงเพลงนั้น แห้งไม่แห้งครับ หายมิติความนุ่มไม่มีครับ ผมบอกเลยตรงๆนะถามว่ามันแห้งไงมันแห้งๆแหบๆครับนักร้องเสียงแหบได้เลยนะแต่มันเล่นไปบางเพลง แล้วก็ถ้าเป็นเพลงอะคูสติกก็ถ้าฟังชั่วๆไปมันก็ไม่มีปัญหาครับ การ delay ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับจริงๆก็ดู YouTube ได้ปกติปากก็ตรงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ อย่างที่บอกฟังเพลงมันก็จะแห้งๆครับถ้าเป็นกีตาร์ตัวเดียวก็ พอถูไถไปได้ครับผมอธิบายแบบนี้พอถูไถไปได้ แล้วก็แต่ถ้า เป็นเพลงเอาเป็นเพลงร็อกขึ้นมาหน่อยนึงเครื่องดนตรีไม่เยอะชิ้น 3-4 ชิ้นก็ ยังโอเคอยู่นะครับพอได้อยู่ แต่เมื่อใดที่เป็น EDM เพลงเกาหลี โอ้ หรือเพลงอะไรที่มีเครื่องดนตรีที่มันเยอะชิ้นสักนิดนึงครับ ผมจะบอกได้เลยว่ามันโอ้โหมันมั่วมากครับมันฟังแล้วเหมือนดนตรีมั่วไปทั้ง ไม่มีความคล้องจองกันนะครับ ทำไมไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจแต่มันไม่ไหว อธิบายว่าเรื่องการฟังเพลงเนี่ยถ้าถามผมให้เต็ม10อ่ะ เอาแบบน้ำใจน้ำใจเลยนะให้สัก3ก็แล้วกัน ไม่เกินนี้ครับ ผมบอกตรงๆเลยดังสุดไม่สุดก็แตกแห้งพอกันครับมันไม่ถึงกับแตกแต่มันแห้งๆครับ อธิบายแบบนี้แล้วกัน ก็ ผมอธิบายไปแล้วเรื่องตัวกล่องเปิดฝากล่องเชื่อมต่ออัตโนมัติ เรื่องหูวิธีการใช้หูจับทัชจับอะไรเรียบร้อยนะครับผมอธิบายไปแล้ว เรื่องการใช้งานว่าได้กี่ชั่วโมง ทดลองให้แล้วบอกแล้วนะครับ เรื่องการฟังเพลงผมบอกแล้วเตือนแล้วคุณอยากจะลองซื้อไม่เกิน200ซื้อมาเล่นขำๆก็แล้วแต่คุณครับ ผมไม่ขัด ผมไม่ห้ามด้วย แล้วแต่ความสะดวกผมแค่พอดีได้มา ต้องรีวิวสักนิดนึงครับแล้วก็ จะบอกว่า ผมอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับนี่200อันนี้วันดีคืนดีอ่ะมันก็ประมาณ200นิดๆหรือบางทีไม่ถึงด้วยนะ แต่มันค่าละ4 ชั่วโมงนะครับมันชาร์จมือถือได้ด้วย แถมเสียงมันไม่แตกสิครับเสียงมันฟังง่ายกว่าอันนี้เยอะ ผมก็เลยว่าถ้าซื้ออันนู้นซื้ออันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ แต่บางคนเขาก็อยากจะลองครับอันนี้ผมก็ไม่ห้ามไม่ขัดศรัทธานะครับ ส่วนอันนี้ดู อันนี้แพงจริงครับผมซื้อมา400กว่าบาท แต่ใช้งานได้ไม่คุ้มก็เลยไม่รู้จะรีวิวทำไมครับ มันเป็นแบบ ทรง Apple ครับ เห็นไหมครับ มันก็เลย ตัดเสียงนะครับถึงดังสุดก็ไม่แตกครับตัวนี้แต่มันใช้ได้ข้างละ2 ชั่วโมงครึ่ง ชาร์จมือถือได้ เสียงก็ไม่แตกแต่มันก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากแต่มันก็โอเคในระดับหนึ่งครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรครับก็เลยไม่ได้เอามารีวิวตัวนี้ครับ M20 หลักๆก็อยู่ประมาณนี้ครับที่ผมอยากจะบอก แต่อย่าลืมนะครับเมื่อแบตมันหมดไว ก็เท่ากับว่ามันก็ชาร์จเข้าไวเช่นกันครับ หลักๆก็อันนี้แล้วแต่คนสะดวกเลยครับอยากจะลองซื้อมาเล่นบ้างก็เอาเต็มที่ เต็มที่ครับเต็มที่ผมไม่ขัดตรงนี้ผมไม่ขัด แต่การใช้งานผมคิดว่าด้วยแบตแบบนี้สักครึ่งปีอ่ะ ไม่เกินนี้ครับน่าจะพังแบต น่าจะต้องทิ้งกันแล้วครับ อันนี้คือผมให้นะ3 เดือนถึง6 เดือนผมว่าแบตมันน่าจะเสื่อม น่าจะเฉยๆนะผมก็ไม่แน่ใจครับจุดนี้ แล้วก็ อาทิตย์นี้ครับ น่าจะมีมาให้ผมรีวิวหูฟังอีกหลายตัวกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ พอดีสั่งจีนโอ้โหช้ามากครับเที่ยวนี้มันติดปีใหม่หรือยังไงทั้งอย่างนี่แหละครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะบอกว่าผมพยายามเน้น หูที่มีราคาที่ผู้คนธรรมดาจับต้องได้ครับ หลักร้อย หลักไม่เกิน1,000 500 400แล้วมันใช้งานได้จริง เสียงมันโอเคอะไรเงี้ยครับผมพยายามจะเน้นวันนี้แต่ว่าพอดีนี่มันได้มาแหม เห็นแล้วต้องเอาสักหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับ ยังไงก็จบคลิปแค่นี้สิ่งสำคัญครับทุกคนครับ ผมลงคลิปลำโพงไว้ ไปดูกันด้วยครับ ผู้ติดตามต่างๆ นานาครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ติดตามไปติดตามครับ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ ผมจะเอาชื่อที่คอมเมนต์นะครับมาจับฉลากแจกลำโพงตัวที่รีวิวนั่นเลยครับ ก็ จบคลิปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันหลัง อาทิตย์นี้น่าจะได้เจอกันอีกหลายอันครับ หลายตัวอยู่ครับ หูฟังนี่ โอเคนะครับผม